จัดมา
อันนี้เขาให้
งานตามท้องเรื่อง เลยค่ะ
มันมันย่องเลย
สองมือไหมคะ
ไกลเขาอยู่ไปยุ่งกับเขาเลยของอย่างนั้น
โยมถือมาให้แม่มา
จะถ่ายให้ให้แม่อยู่กับเค้ก
อ้าว
ก็มาอยู่กับเค้กกันแหละ ฟองเล็ก
นั่งเลยเอาแล้วนั่งเอา
เอา action
ดับไฟเร็วใครเป็น เอาใครจะดับไฟ ใครใครควบคุม
เป็นไรมือจีบเหรอ
โลกมือล็อก
แต่ก็เป่าเทียนเร็วอย่างนี้แหละ ไปโล้สำเภา
มันไม่ปิด
พ่อเดียฮาตาลินะไม่ฮาตาลิ
มาแล้วเดี๋ยวไปโล้สำเภา
เร็วเร็วเร็วไปกำลังมืดมืดเดี๋ยวเราจะโล้สำเภากัน
พี่
พี่หมื่นพี่หมื่น
แก้วไม่วางแล้วพี่หมื่นพี่แสนพี่แสน
เอาตากล้องพร้อมตากล้องพร้อม
แล้วเราเราจะได้พักเราจะได้พักเราจะได้พัก
เหยียบหมาไป
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อ้าวเป่า
นำหน่อยนำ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 ไปพรหน่อย
เมียแก่อีกปี
ช่างนำนำ
เป่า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 
พรหน่อย
เป่า
ให้ให้ช่างไปพรหน่อย
แก้มแก้มแก้ม
เอาเอา
หอมแก้มหอมแก้ม
อย่าใช้มุมกล้องอย่าใช้มุมกล้องขอจริงๆอย่าใช้มุมกล้อง
อะไรไปพรหน่อยเร็วพรหน่อยเร็วพรหน่อยเร็ว
อย่าใช้มุมกล้อง
ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้สักดอก
ได้สักดอกก็ยังดี
สักดอกอย่างดี
ดอกดอกเดียวนี่ไง
เหลือดอกเดียว
ใช้มุมกล้อง
เอาหน่อยหน่อยหน่อย เอาหน่อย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 
ที่รัฐจะถ่าย
ฟัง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 
เปิดไปเปิดไป
เปิดไฟ
นายช่างจะพูดถึงเมียคนนี้ เอาเปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ
เอ๊ะเมียคนนี้เอ๊ะพูดมี ในในเลย
ก็ถือว่าสองงานในนี้สองงาน
โอเค
ก็นี่ก็ประสบโชคดี ทั้งสองงานเลยนะแล้วก็เสร็จพอดีศาลาก็เสร็จก็จริงก็ตั้งใจสองงานจริงๆว่าอันแรกคือ ก็อยากให้พี่ๆที่เคารพนะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่ได้มาร่วมวันนี้ผมโชว์เช้านิดนึงจริงอาจารย์น่าจะ อยู่ยาวนิดนึง
โอ้โห
ขอบขอบคุณแทนแม่บ้านแล้วกันนะที่พี่ๆที่ที่เคารพกันจริงๆที่เคารพจริงที่
อันนี้ห้ามใช้มุมกล้อง
กัน
ห้ามใช้มุมกล้องแบบเมื่อกี้นี้เอาจริงๆถ่ายจริง
เอาถ่ายจริงถ่ายจริง
ถ่ายจริงเสียงจริง
เอาเอาเร็วเร็วตาย
ด้วยกัน
เรื่องถ่าย
พี่เป็นน้องจริง
พูดถึงเมียมั่งพูดถึงเมียมั่ง
พูดถึง
อันนี้อันนี้พี่พีเอ็มเว้นไว้ก่อน
ครบรอบของภรรยาวันที่สิบนะครับ คงไม่บอกว่าเท่าไหร่นะอายุนะ
โอ้มีออกเอวด้วยอ่ะ
มีความสุข
แกะมือออกเลย หวานหวานเหรอ
คืนเนี้ยต่อสู้กันด้วยกัน
วิดีโออย่างเดียว
พี่หมื่นกอดอกไอ้กอด
ห้าม
โลโลชิงช้าโลชิงช้า
ห้ามใช้มุมกล้อง
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ก็ขอบคุณนะที่ที่
เอาอ๋อเจ้าเร็วอ๋อเจ้า
ห้ามใช้มุมกล้องโดมเร็วอันนี้มีมุมกล้อง
โอ้ยหอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
อีกงานอีกงานอีกงานนะครับอีกงานก็คือว่าศาลานี้มาจากความร่วมมือร่วมใจจริงจากอาจารย์ที่เราคุยกันว่าอยากเห็น offline meeting แล้วก็คุยไปคุยมาเนี่ยก็เริ่มมีผู้ก่อการ
ตัดอันนี้ก่อน
มาขยายความหลายคนนะครับ เลยเนี่ยทีมทั้งหมดเนี่ยก็ตั้งใจ ให้ศาลาที่เสร็จก็ ของศาลาก็วัตถุประสงค์เหมือนกันก็คือว่าอยากได้มาก็เรียก นอกรอบ คุยได้ทุกเรื่อง ที่ไม่เป็นทางการ ก็ทั้ง พันธมิตรหรือในส่วนที่ ลูกทีมหลายทีมก็ตั้งใจที่จะ ใช้ สัมพันธภาพ แชร์กันซึ่งเราก็ เดี๋ยวคงทำอะไรกันอีกเยอะ ที่ พวก ตอตอย่า เครื่องครัวแล้วก็อยากจะทำแบบกันเองกันเองกันรวมทั้งยาดอง ก็เลยขอต้อนรับและยินดีทุกท่านแล้วก็ยังไงอาจารย์ว่างก็เชิญแวะเวียนศาลานี้เราจะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ก็ว่าแล้วว่า